ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
Destroyed a tower. You have defeated. Shut down. You have defeated an enemy.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated. An ally has been defeated. Dominated.
Freedom is love never
An enemy has been defeated.
ขอบคุณผู้สนับสนุนคลิปดีๆจากซูเปอร์ซิกนึกถึงปองนึกถึงซูเปอร์ซิกอย่าลืมใส่โค้ด TaywinTH ยี่สิบ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Dance to your heart's content.
ฟาร์มไปก่อนตอนนี้
An ally has been defeated.
โอ้
An ally has been defeated.
เอาละวะ ถ้าเจอเหตุการณ์เพื่อนล้มแบบนี้
But will be remembered repeatedly.
สิ่งเดียวที่เราต้องทำคือฟาร์มนะครับ สีใจเย็นครับผม เอลสูเกมนี้แม่นด้วยครับ ใจเย็นนะครับผมใจเย็นค่อยๆเล่นนะครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy.
เอลสูโดน ไม่เอาดีกว่า
Ally has been defeated.
ลึกไปนะครับ
Has been defeated. Enemy double kill. Double kill.
รักษาของไว้นะแต่ยีน่าเกมนี้น่าเฉยฉี่ใจเย็นนะครับค่อยๆเล่นเลยนะครับ
People with the same destination will meet again.
เคนมันเอาผนิตมานะ
ฝากดู buff ฟ้าให้ที
เคนเอาผนิตมาเพื่อนจะโดนเวทยับ เฮ้ย
To the distance.
โอ้โห
You have been defeated.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เอลสุซูม
super creep กำลังถูกส่งออก
อุตส่าห์อุตส่าห์รอดแล้วนะครับเมื่อกี้อุตส่าห์รอดแล้วนะ จะผมกำลังจะกดพอดีครับเมื่อกี้แข็งอะแต่กดไม่ทันนะครับ จะกดแล้วนะเมื่อกี้กดไม่ทันอะ มันปุ่มมันจะโดนไม่โดนอะ
กำลังไป
เสียง skin นี้พาง่วงมากค่ะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Erin patch หน้ามีโอกาส nerf ไหมครับไม่รู้เหมือนกันเลยน้องชายเอ้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ที่เล่นไม่ได้ศึกษาเลยเล่นอย่างเดียวนะ ครับ
Look out! We will embrace in the furnace, ending the mockery of fate.
Join the free.
ถอย
Posture.
โอ้โห
An enemy has been defeated.
On point. And look out!
skill ultimate ยังไม่พร้อม
Enjoy the free. Stand on point. And look out!
ตัวนี้ต้องใช้ของอ่ะ อย่างน้อยสามชิ้น
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
สวยสวยสวย
An enemy has been defeated.
โอ้แรงจัด
Your tower has been destroyed.
To the distance.
กลางโดนกลางโดน ผมได้ล่างนะ
Stand on point. And look out!
Dragon has been defeated. ฝากดู buff ฟ้าให้ที
Dance to your heart's content. Stand on point.
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy.
ตัวนี้แก้เคนได้แต่ผมรอแข็งในตอนที่มันล้มนานๆดีกว่าครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ลึกไปว่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แข็งฟรีเลยช็อตนี้นะครับ
As long as I don't stop searching.
ขอบคุณน้องชมพู่นะครับกำลังใจ จี จี ขอบคุณมากครับผม อยู่ด้วยกันยาวๆได้นะครับ
Posture. If we weave the
เล่นได้เล่นได้กำลัง
Ultimate.
journey into a ballet,
เติมกำลังไปครับ
ถอย
it will surely be interesting.
Shut down. You have defeated an enemy.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Double kill. An ally has been defeated.
Enjoy the free. Stand on point
เซต item มาแรงแล้ว ก็เลือกอันที่สองนะครับ
and look out.
สำหรับ rune นะ
People with the same destination will meet again. Enjoy the free.
มาแรงแล้วอันเลือกอันที่สองนะครับ
Stand on point and look out.
ลงตัวที่สุดแล้วครับเซตนี้
The world outside the music box
ช่วยด้วย
is more vast.
เล่นตำแหน่ง mage ไม่ work ครับ ไปเล่นคิกซี่ดีกว่า
Stand on point.
รวมตัว ถอย
Sorry.
Dark Slayer ยังไม่เกิด
ล่างโดนครับ ยาวแล้วเนี่ย ยาวแล้วเนี่ย
Dragon and Slayer have evolved. Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เอาได้นะ
The shepherdess and the chimney first.
อ๋อนี่กับเฮียสวัสดีครับ
Holy Dragon has
สวัสดีน้องใบเฟิร์นครับผมสวัสดีครับ
And dance to your heart's content. Explosive! To the distance. From the core! Hey,
Onslaught.
สวัสดีครับ เดินไล่ทั่วเลยตอนนี้สวัสดีน้องใบเฟิร์นครับผมยินดีต้อนรับนะครับ
To the
สวัสดีน้องปุ๊กปิ๊กด้วยจ้าโหไม่ได้มานานช่วงนี้ทำงาน เวลาไหนกันบ้าง
As long as I don't stop searching,
ระวัง
วันนี้ไม่ได้มารอบเย็นนะครับเจอกันแค่รอบเช้ารอบเดียวนะ
I
รอบเย็นเนี่ยผมมีธุระนะครับรอบเย็นจะมาวันพรุ่งนี้ครับผมพรุ่งนี้ประมาณทุ่มสองทุ่มโอ้ยขอบคุณคุณมีน่าครับ
Enjoy the
โอ้มีน่ามาอีกแล้ววันนี้
We will embrace the flame, leaving the mockery of fate.
Bloodbath.
ขอบคุณนะครับปกติจะหน้าโปรไฟล์สวัสดีครับน้องสาว
An ally has been defeated.
วันนี้มาส่งหมีอุ้มใจด้วยนะอ้าวแอดมิดเป็นอาทิตย์ทำไมอ่ะ ข้างบนโดน
Your team has destroyed a tower.
เอาอีกแล้วดูแลสุขภาพด้วยนะช่วงนี้กำลังใจนะครับ
Your team has destroyed a tower.
Stand on
ร่างโดนเหรอ
and look out!
รวมตัว
เอลสูมันจะโดนหนักไหม
The world outside the music box is more vast than dreams.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
เลนบนยังดันไม่ขึ้นเลยรูนเป็นแรมเพจเพย์สเตนอย่างละสิบครับ
An ally has been defeated. Dominated.
Freedom and love never end.
An enemy has been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Double kill.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อ้าวทำไมไม่เรียกลงเลนล่างนะครับโลกหรือเปล่า
Your team has destroyed a tower.
An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตีโจมตี
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
The distance. Free.
An ally has been defeated. Legendary!
Free. To the distance.
Double kill! Shut down!
บูมสวย
An ally has been defeated.
คือโมโหครับอืมซีโร่หรือเปล่าซีโร่คือแบบโมโหแบบคือหมดแล้วนะอะไรเงี้ยหมดไม่ไหวแล้วนะ
You have defeated
อย่าลุมดิเฮ้ย
Double kill!
ได้หมดแล้วนะ
Bloodbath!
Stand on point. Stand on point. Look out!
Your team has destroyed a tower.
Dark Slayer ครับ
Enjoy the free.
พี่เล่น carry เก่งจังขอบคุณครับ
Your team has
เล่นตามดาวอ่ะนะครับ
Slayer has been defeated.
To your heart's content.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอ้ยขอบคุณหน้าโปรไฟล์นะครับ
คุณมีหน้าตีบวกความตึงสองร้อยบาทกำลังใจค่า
Ultimate!
To the distance.
เอ้ยดูเคนหลังหน่อย
Your team has destroyed a tower. Double kill! Triple kill! Quad kill! Mega
Mega kill อ่ะวู้
Victory!
ขอบคุณนะครับ น้องอะไรนะ น้องมีหน้าสองร้อยหน้าโปรไฟล์สวยเลยนะครับ เกือบไม่ทันนะทุกคนเมื่อกี้เกือบไม่ทันนะโอ้ Erin เกมนี้เล่นแบบง่ายๆสบายๆไปเรื่อยๆนะครับ